ฉะนั้นนกไม่ได้ไว้ใจกิ่งไม้แต่เขาไว้ใจปีกของเขามากกว่าว่าเขาแข็งแรงพอที่เขาจะบินต่อไปได้นะเราก็เช่นกันคบใครหรือทำธุรกิจอะไรโตขึ้นไปทำอะไรอยู่ตรงไหนในโลกนี้มันไม่มีอะไรไว้ใจได้ทั้งหมดแม้แต่ใจเราเองบางที เราก็ยังไม่ค่อยจะไว้ใจตัวเองเลยใช่ไหม บางทีเรายังไม่ไม่ไว้ใจตัวเองเลยว่า เราจะ ไม่มีความทุกข์กับเรื่องนั้นๆได้ อยู่ดีๆเราอาจจะมีความทุกข์กับข่าวบางข่าวก็ได้ดูข่าวแล้วทำไมเรามีความทุกข์จังเลยกับข่าวนั้น นะหัวใจตัวเองยังไว้ใจไม่ได้เลยฉะนั้นฝึกใจตัวเองให้มั่นคงเข้มแข็ง นะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆนะก็ขอให้เป็นเยาวชนที่ มีกำลังที่จะพาตัวเองผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้โลกนี้น่ากลัวนัก นะก็อยากให้ทุกคนมีความเข้มแข็ง นะก็จึงขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ติดตามฟังธรรมะในทุกวันทุกวัน